อี พี นี้ไม่ใช่ว่าเป็นการซ้ำเติมหรือเอามาด่ากันนะ แต่เราจะไปวิเคราะห์และคุยถึงเรื่องที่เกิดขึ้นกับเรือดำน้ำลำหนึ่งของจีนที่เกิดการสูญเสียแบบที่เรียกว่าน่าสงสัยที่สุดตั้งแต่มีเหตุการณ์การสูญเสียของเรือดำน้ำเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งจำนวนของผู้เสียชีวิตและลักษณะของการสูญเสีย ซึ่งในวันนี้ผมจะพาทุกคนย้อนรอยเหตุการณ์ในอุบัติภัยเรือดำน้ำ สามหกหนึ่ง เครื่องดับตายยกลำ ย้อนกลับไปเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนของปี สองพันสาม ในน่านน้ำประเทศจีนทางทะเลตะวันออกบริเวณหมู่เกาะฉางซาน เป็นหมู่เกาะที่ใหญ่ที่สุดในทะเลเหลือง นอกชายฝั่งมณฑลเหลียวหนิงทางตะวันออกเฉียงเหนือ ระหว่างการเดินทางออกหาปลาของเรือประมงสัญชาติจีนลำหนึ่งในขณะที่ลูกเรือกำลังทอดอวนพวกเขาสังเกตเห็นสิ่งแปลกประหลาดลอยอยู่บนผิวน้ำ ลอยแบบผุดๆโผล่ๆตามการเคลื่อนไหวของกระแสน้ำแบบไร้ทิศทางยิ่งเข้าไปใกล้ก็พบว่านั่นเป็นกล้องปริทัศน์ของเรือดำน้ำและพื้นด้านล่างผิวน้ำก็มีเงาสีดำขนาดใหญ่ คนบนเรือจึงติดต่อไปยังทางการและในเกือบจะทันทีเจ้าหน้าที่ของจีนก็ส่งเรือตรวจการออกไปสองลำในตอนแรก เจ้าหน้าที่ให้ข้อมูลว่านี่อาจจะเป็นเรือดำน้ำสอดแนมของเกาหลีใต้หรือญี่ปุ่นก็ได้ที่เกิดการควบคุมล้มเหลว พวกเขาจึงได้ทำการกู้เรือดำน้ำและลากเรือลำน้ำลำนั้นกลับไปที่ท่าเรือบริเวณใกล้ๆจากการตรวจสอบปรากฏว่าสิ่งที่ได้มานั่นคือเรือดำน้ำดีเซลไฟฟ้าลำใหญ่ยุคเก่าแก่ของจีนนั่นเอง ในชื่อชั้นเรือหมิงรหัส สามหกหนึ่ง และเช้าวันต่อมาในวันที่ ยี่สิบหก เมษายนก็มีการรายงานว่าภายในเรือไม่พบบุคคลใดรอดชีวิต ลูกเรือทั้ง เจ็ดสิบ คนที่เป็นเจ้าหน้าที่ทหารนอนเสียชีวิตเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น ถ้าเป็นภาษาบ้านเราก็เรียกว่าตายขาดที่นะ ต้องขออภัยหากใช้คำหยาบเกินไปนะครับผม อยากให้ทุกคนได้เห็นภาพจริงๆ ทุกคนเสียชีวิตประจำตำแหน่งเหมือนกับไม่มีอะไรเกิดขึ้น และสิ่งที่น่าแปลกใจไปกว่านั้นคือแม้ทุกคนจะเสียชีวิตแต่ตัวเรือ สามหกหนึ่ง กลับไม่จมลงสู่ใต้ก้นมหาสมุทร จากการตรวจสอบไม่พบว่ามีการเกิดเพลิงไหม้บนเรือ การระเบิดหรือสัญญาณของการต่อสู้ใดๆหรือแม้กระทั่งสิ่งที่บ่งชี้ว่าลูกเรือมีรอยตามร่างกายที่ผิดปกติ ยิ่งทำให้คนทั่วโลกจับจ้องไปที่เหตุการณ์นี้มากยิ่งขึ้น ในบันทึกสุดท้ายของการเดินเรือลงวันที่ สิบหก เมษายน หรือ สิบ วันก่อนหน้าที่จะหายตัวไปเรือดำน้ำถูกมอบภารกิจให้ฝึกซ่อนตัวโดยไม่ให้ถูกตรวจจับซึ่งหมายความว่ามันต้องดำอยู่ในใต้ก้นทะเลลึกและเดินทางด้วยความเร็วต่ำเพื่อลดเสียงในการใช้เครื่องยนต์ แม้แต่การขึ้นมารับอากาศก็ต้องทำในเวลากลางคืน โดยมันออกจากหมู่เกาะฉางซาง ซึ่งมันเป็นหมู่เกาะที่มันมีหลายร้อยเกาะนะครับผม ไม่ใช่แค่เกาะใดเกาะหนึ่ง มุ่งหน้าไปที่ฐานทัพใหญ่เมืองหวนไห่ มณฑลซานตง จากตัวเลขการสูญเสียของเจ้าที่ เจ็ดสิบ คนและเรือที่มีขนาดใหญ่ถึง สองพัน ตันในยุคนั้น ก็ถือว่ามีขนาดใหญ่เป็นอันดับต้นๆในเอเชียเลย นับเป็นวิกฤตการณ์ทางการทหารที่เลวร้ายที่สุดในประวัติศาสตร์ของจีนพรรคคอมมิวนิสต์เขา และนับว่าใหญ่ที่สุดของโลกต่อจากเรือดำน้ำนิวเคลียร์เคิร์สของรัสเซียที่เกิดการสูญเสีย ลูกเรือ หนึ่งร้อยสิบแปด คนเสียชีวิตทั้งหมด ซึ่งเวอร์ชันของเรือดำน้ำลำนี้ ก็เป็นเรือดำน้ำที่ล้าสมัยอย่างมากๆทุกคนนึกดูมันพัฒนามาจากเรือดำน้ำชั้นโรมิโอยุคสมัยสหภาพโซเวียต หลังจากจบสงครามโลกครั้งที่สองนู่นเลย มีแบบมาจากเรือดำน้ำของนาซีที่ยึดพิมพ์เขียวไว้ได้ ซึ่งในเวอร์ชันจีนเชื่อว่าได้รับการคัดลอกแบบมาโดยตรง และหลายรายการถูกสร้างขึ้นในจีน โดยเรือในชั้นลำแรกถูกสร้างขึ้นในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า ตามการออกแบบหลายฝ่ายวิเคราะห์หากนำไปเปรียบเทียบกับเรือดำน้ำของอเมริกาและรัสเซีย มันสามารถถูกตรวจจับได้ง่ายมาก และแม้ในช่วงยุคปี เจ็ดสิบ จีนจะสร้างเรือดำน้ำดีเซลขึ้นมาหลายลำแต่เนื่องจากความกังวลในเรื่องของการออกทะเลระยะไกลในยุคนั้นเทคโนโลยีของจีนก็ทำให้เรือดำน้ำเหล่านี้แทบจะไม่เคยออกปฏิบัติการในน้ำลึกเกินชายฝั่งบริเวณทะเลจีนเลยด้วยซ้ำไป เทคโนโลยีค่อนข้างช้าแต่ยังไงเรือก็ไม่ใช่ว่าไม่เคยได้รับการปรับปรุงเลยในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ เรือ สามหกหนึ่ง ถูกปรับปรุงให้ขึ้นมาเป็นรุ่นสูงสุดของเวอร์ชันเรือดำน้ำชั้นหมิง มีการนำตอร์ปิโดตัวใหม่เข้ามาประจำการและเพื่อให้เหมาะสมกับการต่อสู้กับเรือรบสมัยใหม่ได้มากยิ่งขึ้น พร้อมกันนั้นเรือในชั้นเดียวกันอีกสามลำที่ตามมาภายหลังการปรับปรุง หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบห้า เรือทั้งหมดก็ได้รับการจัดตั้งให้เป็นกองเรือดำน้ำโจมตีที่ สิบสอง ประจำการในเขตทะเลเหนือที่ต้าเหลียน มณฑลเหลียวหนิง โดยในเวลาต่อมาทางรัฐบาลปักกิ่งก็ออกมาบอกแบบเบสิกไปว่าเรือดำน้ำลำนี้ประสบกับปัญหาการทำงานของกลไกที่ผิดพลาดสั้นๆง่ายๆ ซึ่งแสดงให้เห็นว่าอุบัติเหตุครั้งนี้ทางกองทัพจีนต้องการให้เก็บเป็นความลับ เพราะหลายๆครั้งเหมือนกันที่เกิดอุบัติเหตุแบบนี้รัฐบาลกลางก็ไม่ได้ออกมาเปิดเผยการสอบสวนในเช่นกรณีของเครื่องบินรบไอพ่นที่ตกเมื่อก่อนหน้านี้หลายลำรวมถึงอุปกรณ์ของเรือรบเรือดำน้ำก่อนหน้าและปิดท้ายด้วยการออกแถลงการยกย่องการเสียชีวิตของลูกเรือทั้งหมด เจ็ดสิบ คนเท่านั้นและจะรับผิดชอบครอบครัวของผู้สูญเสียแล้วหลังจากเหตุการณ์หนึ่งเดือนมันก็มีมูลเหตุที่บ่งชี้ว่าเรืออาจจะเกิดจากการขาดการบำรุงรักษาเพราะจากการไต่สวนด้วยกรรมาธิการของรัฐบาลกลางเพราะเขามีคำสั่งให้ผู้บัญชาการและผู้บังคับการกองเรือเหนือให้พ้นออกจากตำแหน่งทันทีและปลดเจ้าหน้าที่รวมอีกแปดนายโดยให้เหตุผลไว้ว่าให้การบังคับบัญชาและควบคุมที่ไม่เหมาะสมซึ่งการสูญเสียของเรือดำน้ำจีนครั้งนี้ด้วยความที่ไม่มีข้อสรุปที่ชี้ชัดว่าเกิดจากสาเหตุใดมันเลยมีทฤษฎีต่างๆนานาที่ผ่านเข้าหูมาตลอดระยะเวลาหลายปีมากๆนะครับผมไม่ว่าจะเป็นสาเหตุจำนวนของลูกเรือที่ไม่เหมาะสมเพราะเรือไม่สามารถรับจำนวนคนได้มากถึงเจ็ดสิบคนพื้นฐานธรรมดาเรือสามารถรับบุคลากรได้สูงสุดเพียงแค่ห้าสิบห้าคนเท่านั้นแต่ในกรณีดังกล่าวพบรายชื่อของครูฝึกทหารและทหารมาอีกนับสิบคนเข้าร่วมด้วยและโดยบวกกับสภาพในเรือค่อนข้างคับแคบปัจจัยดังกล่าวทำให้เรืออาจจะไม่สามารถผลิตออกซิเจนให้เพียงพอต่อการออกเรือครั้งนี้ได้ ข้อสันนิษฐานที่สองก็ยังเกี่ยวข้องกับระบบอากาศเช่นเดิมแต่มาในรอบนี้เป็นที่น่าสนใจมีการกล่าวถึงระบบ เอ ไอ พี การไม่พึ่งพาอากาศแต่ว่าเวอร์ชั่นเรือลำนี้นั้นไม่ได้ถูกติดตั้งเข้ามาบนเรือสันนิษฐานว่าการที่มันออกทำภารกิจรอบนี้อาจจะถูกสั่งให้ไปทดสอบในเรื่องของการดำอยู่ในใต้น้ำการล่องหนความสามารถของตัวเรือระยะเวลาความทนทานเพื่อนำข้อมูลมาเปรียบเทียบกับค่าของการทดสอบระบบ เอ ไอ พี ระบบที่จะถูกติดตั้งไว้ในเรือดำน้ำลำใหม่ๆของจีนในไม่ช้าซึ่งเป็นที่น่าสังเกตนี่คือจุดเริ่มต้นสู่เครื่องยนต์เรือดำน้ำไทยอย่างเรือดำน้ำชั้นหยวนด้วยที่เราไปสั่งต่อขึ้นมาจากจีนและความบังเอิญคือระบบเกิดทำงานผิดพลาดในระหว่างการทดสอบความทนทานไม่สามารถใช้งานต่อได้นี่ก็อาจจะเป็นสาเหตุหนึ่งก็ได้ทฤษฎีที่สามเป็นการให้ข้อมูลจากผู้เชี่ยวชาญทางการทหารของสหรัฐจากที่เขามองสภาพของเรือมันไม่ได้จมน้ำเรือยังถูกลากกลับไปยังท่าเรือได้แสดงว่านี่ไม่ได้เกิดจากการระเบิดหรือผลของตอร์ปิโดแต่อย่างใดมันอาจจะเป็นการรั่วไหลของน้ำที่เข้าไปผสมกับกรดของแบตเตอรี่จนไปก่อตัวเป็นแก๊สคลอรีนที่เป็นพิษและกระจายสู่ระบบอากาศจนทำให้ทหารบนเรือเสียชีวิตแบบไม่รู้ตัวยังไงก็ตามแหล่งข่าวที่ได้รับการยอมรับและเชื่อถือมากที่สุดเป็นแหล่งข่าวที่เกิดขึ้นจากจีนเองโดยสำนักข่าวฮ่องกงเหวินเว่ยโปซึ่งได้รับการสนับสนุนเงินจากรัฐบาลปักกิ่งหมายความว่าสำนักข่าวนี้สามารถเข้าถึงข่าววงในได้และยังอยู่ในการควบคุมของรัฐบาลการจีนอีกด้วยเขาอธิบายไว้ว่าการตายของลูกเรือทั้งหมดนั้นเกิดจากการขาดอากาศหายใจจริงๆตามขั้นตอนการทำงานของเรือดำน้ำการจัดสตาร์ทเครื่องยนต์ของเรือดำน้ำสามหกหนึ่งลำดังกล่าวซึ่งเป็นเครื่องยนต์แบบกำเนิดไฟฟ้าดีเซลธรรมดาเครื่องยนต์ชนิดนี้ต้องใช้ออกซิเจนจำนวนมากในการสตาร์ทเครื่องยนต์อันตรายมันอยู่ตรงนี้นี่เองนั่นคือท่อดูดออกซิเจนมันจะไปเชื่อมต่อโดยตรงกับระบบหมุนเวียนอากาศภายในเรือและด้วยความที่นี่เป็นเทคโนโลยีเครื่องยนต์แบบดั้งเดิมการจะสตาร์ทเครื่องและชาร์จแบตเตอรี่ไปพร้อมๆกันเพื่อให้มันทำงานในใต้น้ำจะต้องทำการนำเรือขึ้นมาโผล่ที่บริเวณผิวน้ำและใช้ท่อดูดอากาศออกซิเจนเข้าไปภายในเรือแต่คาดว่าด้วยความที่เรือดำน้ำถูกมอบภารกิจให้ไม่สามารถถูกตรวจพบได้มันอาจจะขึ้นมาบนผิวน้ำได้ไม่เต็มที่ท่อดูดอากาศไม่ทำงานไม่สามารถเปิดได้ด้วยตนเองอัตโนมัติทำให้เรือไม่สามารถดูดออกซิเจนเข้าไปหรืออาจจะเกิดจากการทำงานของวาล์วเปิดปิดท่อดูดอากาศทำงานผิดพลาดอย่างใดอย่างหนึ่งนี่แหละนะเป็นสาเหตุที่ทำให้เรือไม่มีแก๊สออกซิเจนในการขับเคลื่อนของเครื่องยนต์เรือเลยดับและไม่ตอบสนองมาไปส่งผลให้ส่วนอื่นๆของเรือที่พึ่งพาการใช้ไฟฟ้าส่วนใหญ่ล้มเหลวไปด้วยและหากขาดอากาศหายใจไปเพียงแค่สองนาทีเท่านั้นภายในเรือดำน้ำลูกเรือจะรู้สึกหน้ามืดและหายใจไม่ออกในช่วงของนาทีแรกและไม่กี่นาทีเท่านั้นหลังจากหมดนาทีแรกพวกเขาจะเริ่มหมดสติบวกกับความกดอากาศที่ติดลบภายในเรือทำให้ไม่สามารถเปิดประตูเรือดำน้ำได้นี่เป็นสิ่งที่มีความเป็นไปได้มากที่สุดในขณะเดียวกันสำนักข่าวรอยเตอร์ก็สนับสนุนข่าวนี้ในปี สองพัน สิบสาม สอดคล้องกับสำนักข่าวซินหัวที่ก็อธิบายการสูญเสียลูกเรือทั้ง เจ็ดสิบ คน ว่าเกิดจากเครื่องยนต์ดีเซลของเรือดำน้ำที่ใช้ออกซิเจนที่มีอยู่จนหมด เพราะไม่สามารถดูดอากาศเข้ามาทดแทนได้อย่างถูกต้อง ซึ่งเรือได้รับคำสั่งจากพลเรือจัตวาเฉินฟู่หมิง ให้เข้าร่วมทำการฝึกซ้อมรบทางเรือของทะเลตะวันออกของเกาะฉานซาน ซึ่งตามปกติแล้วจะมีเฉพาะแค่ลูกเรือประจำเท่านั้นที่ออกทำภารกิจแต่มาในครั้งนี้ยังมีนักเรียนนายร้อยฝึกหัดอีกจำนวน สิบสาม คนจากโรงเรียนนายเรือของจีน และหลังจากเกิดภัยพิบัติเรือดำน้ำที่สูญเสียระบบการทำงานทั้งลำก็ลอยลำอยู่เป็นเวลานานกว่า สิบ วัน จนกว่าจะมีคนมาพบ ซึ่งลูกเรือที่หมดสติต่างก็ประจำการที่สถานีของตน ดูเหมือนจะเสียชีวิตก่อนที่จะรู้ถึงปัญหาใดๆหรือด้วยซ้ำไป ซึ่งสรุปไม่ว่าจะเป็นทางไหนจากหลักฐานที่มีอยู่คือทหารบนเรือล้วนแต่จากไปแบบไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะครับผมไม่มีสัญญาณเตือนใดๆนี่แหละนะที่มันไม่ควรจะเกิดขึ้นกับ เจ็ดสิบ ชีวิตบนเรือ และใครคิดเห็นยังไงกับเหตุการณ์ครั้งนี้มันเกี่ยวข้องกับเครื่องยนต์ของจีนจริงๆไหมทุกคนเชื่อยังไงก็ลองพูดคุยกันมาได้เลยนะ ใครชอบการเล่าเรื่องสไตล์แบบนี้ลืมกดไลค์ subscribe ช่อง Blue Phoenix ด้วยนะส่วนตัวผมเนี่ยขอตัวลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ